สสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้น้องข้าวหอมชื่นใจนะคะ จะมาเล่นสีเต้นระบำเหมือนว่าก่อน ซึ่งเทอะไรเทนมลงไปก่อน
มีอะไรคะ มีมีอะไรบ้างคะ
ไม่นม มีคัตเติ้ลบัดแล้วมี
มีนม มี cotton bud
น้ำยาล้างจานแล้วมีสีผสมอาหารนะคะ เป็นสีฟ้า
อ๋อ มีสีผสมอาหารด้วยเหรอคะ
แล้วก็สีแดงค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะอันเนี้ย
สีเต้นระบำ
เรียกว่าเราจะเล่นอะไรกัน สีเต้นระบำเหรอลูก อ๋อ
ดูมือหนูจิ
อ๋อ
ค่ะ
น้องๆต้องระวังสีผสมอาหารเปอะมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันล้างออกยาก
ต้องใช้ยาอุ้ยเหนียว แล้วแล้ว
ตอนนี้เหมียวมาแอบกินขนมข้าวหอมครับ
อย่าเหนียว อย่าเหนียว
อ่ะมาทำต่อเร็ว
เหนียวเหนียวมากินไปตรงนี้
อ่ะ วางไว้ก่อนลูก อ่ะ อ่ะ วิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งทำไงคะ ทำก่อนแล้วก็กินขนมสิลูก
ต้องเทอันนี้ลงไปก่อนนะคะ
เทอะไรคะ
นมค่ะ
นม เทเยอะไหมคะ โอเคพอค่ะ พอแล้ว พอแล้ว เยอะไปแล้วค่ะ
ค่ะ
แหม เกือบไป
เสร็จแล้วก็เทน้ำยาล้างจานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรคะ
เทสีผสมอาหารค่ะ
ต้องมีความดูแลของผู้ใหญ่อะค่ะ
ใช่ค่ะ
เทหน่อยค่ะ
แมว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 
ตากล้องดีหน่อย
ตากล้องเทให้หน่อยอีก อ้าว แล้วตากล้องจะเทได้ยังไงคะเนี่ย โอ้ ตากล้องไม่มีมือ เรียกคุณแม่สิคะลูก บอกคุณแม่เร็ว เรียกคุณแม่มาช่วยเทเร็ว
คุณแม่ค่ะ คุณยายเทให้หน่อยจิ
เป็นอะไรคะ
เปิดสีผสมอาหารนะคะ
เทไงคะ
หนึ่ง
สีผสมอาหาร
หนึ่งฝาครับ ให้คุณยายมาช่วยครับ
อ่าเทเทตรงไหนลูกฝานี้แหละคะ
นี่ให้คุณยายช่วย หนึ่งฝาครับคุณยาย
เทลงไปในนี้ค่ะ
ค่ะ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 
สองอันเลยนะคะ
หนึ่งฝาเทลงไปในนี้เลยครับ
ค่ะ
วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
ไม่ต้องค่ะ เทได้เลยค่ะ
คุณยายเทหนูจะเทคะ
หนึ่งฝาค่ะ เฮ้ย เทตรงๆนี่ลูก
มาค่ะ
อ่า อีกสีหนึ่งอีกหนึ่งฝาค่ะ
นี่ด้วย
ค่ะ
เมื่อกี้สีอะไรลูก สีอะไร
แดงค่ะ
และอันนี้สีอะไรคะ
ฟ้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เทลงไปทับกันเลย
เทกลางๆนะลูก
โอ้โห
โอเค
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อือหือ
ต่อไป
ต่อไปขั้นตอนต่อไปทำไงคะ
เทน้ำยาล้างจาน
ยังค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เอาอะไรมาก่อน
ค่ะ
ต้นบาทค่ะ
เอา cotton bud มา
ไงคะ
แล้วค่อยเท
แกะแกะได้ไหมคะ
แกะไม่ได้ค่ะอุ้ย
โห เป็นยังไงเนี่ย
มี
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะอ่ะพ่อเอาค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ ยังไม่ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่ะ ผิดแล้วยังไม่ได้จิ้ม เราเอาน้ำยาล้างจานเทใส่ถ้วยไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไม่ใช่ค่ะ เอา cotton bud
เยี่ยม
จิ้ม เอาเอา cotton bud เอาใหม่ลูก เอาอันใหม่ เอา cotton bud อ่ะจิ้มไปที่น้ำยาล้างจานก่อน
เว้ย
จิ้มไปเยอะๆเลย นี่จิ้มไปเยอะๆเลยให้มันชุ่มเลย เอาละครับจิ้มไปแล้วครับเยอะๆแล้วครับพร้อมยังครับน้องๆดูนะครับน้องๆ
พร้อมแล้วค่ะ อ่ะ
จัดการข้าวหอม ว้าว
ตัดใบมันจะลง
เฮ้ย เอาเอาทำดีๆสิลูกมันกำลังเต้นระบำอยู่โอ้โหสวยมากเลย โอ้สวยมากเลยเอ้าแล้วไปปล่อยทำไมล่ะลูก โอ้โหดูสิครับนี่สวยมากเลยตอนนี้
มันกำลังจะดูดเข้าไปแล้วนะคะ
ยังไม่ได้จุ่มเลยลูกยังไม่ได้จุ่มอันนี้เลย
เอาใหม่
แปวแมวแมวแมวโอ้โหสวยมาก
มันกำลังจะดูดเข้าไปแล้วนะคะ
ใช่ลูกต้องจุ่มก่อนนี้นะครับจุ่มน้องน้องจุ่มเยอะๆนะมันจะได้สวยๆนะ
อืม
ตอนนี้มันทำปฏิกิริยากันระหว่างนมแล้วก็ น้ำยาล้างจานแล้วก็สีผสมอาหารจุ่มค้างไว้ได้ลูกค้างไว้เลย
แมว
เดี๋ยวก่อน
แมวแมวแมว
แปวอะไรนะครับเดี๋ยวก่อนสิครับ
เราต้องคนก่อนนะคะ
ตอนนี้น้องข้าวหอมกำลังเล่นละมั่วแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยครับโอ้โหสวยมากว่างๆน้องๆก็เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับเห็นไหมครับ
ต้องมีคุณแม่หรือคุณยายหรือคุณตามา แบบนี้
อือหือ
มีความดูแลของผู้ใหญ่นะ
อ๋ออยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่
เพราะ เพราะว่าสีผสมอาหารมันจะ มันอันตรายนะคะเดี๋ยวเด็กกิน เดี๋ยวเด็ก
สีผสมอาหารมันกินได้ค่ะ
อ๋อ
แป๊วอีกแล้ว
สีผสมอาหารมันกินไม่ได้
กินได้ค่ะแต่มันล้างออกยากต้องมีเคล็ดลับคือเราต้องใช้ยาสีฟันล้างออกนะคะ มันจะง่ายเอาละค่ะป๊อป ตอนนี้มันเริ่ม มันเริ่มไม่นั่นแล้วครับเพราะว่าสีมันผสมกันมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ เริ่มไม่ค่อยเต้นระบำแล้วเนาะ
อืมค่ะ
เป็นไงลูกอันนี้สนุกไหมสีผสมอาหารนี้สนุกไหมลูก
สนุกอุ้ย
เฮ้ย
หยุดก่อนค่ะ
อ่ะ
แล้ว แล้ว
แล้วอะไรลูกอือหือ
ที่ในคลิปอะค่ะค่ะต้อง
ค่ะ
ทำเยอะเยอะนะ
มองกล้องด้วยสิลูกเวลาพูดอะมองเนี่ยมองเพื่อนๆด้วยเฮ้ยไม่ใช่อ่า
จะไม่รู้
ไม่ใช่แล้วโอ้โหอะไรเนี่ยเละไปหมดแล้วข้าวหอม ทำไมน้องข้าวหอมชื่นใจมั่วแบบนี้ล่ะครับน้องครับ
อืม แป๊บนึงอุ้ยอุ้ยมันจะ
นี่นะครับมัน มันก็จะไม่ได้ผลเท่าไหร่เพราะว่ามัน หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
มันผสมกันไปหมดแล้วครับ อ่าข้าวหอม
ยังไม่ลากัน
ลากันได้แล้ว เพราะว่าลูกอะทำเละแล้ว
ยังไม่ลา
ลาเถอะ
เดี๋ยว
อ้าวเละมั่วไปหมดแล้วครับ ดูสิครับ น้องๆก็ถ้ามันเละก็อย่าทำแบบนี้นะครับ <laughs> น้องๆก็
แป๊บนึงนะคะ ต้องเราต้องเอาถ้วยเทใส่ลงไปในนี้ก่อนนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็เราต้องเล่นกันก่อนนะ
เละสิคะ เมื่อกี้มันเสร็จแล้วค่ะ สวยงามมันเสร็จแล้วค่ะ อ่ะข้าวหอม ลาเพื่อนๆก่อนเร็วต้องทำไงบ้างคะ ติดตามคลิปของน้องข้าวหอมชื่นใจต้องทำไงบ้าง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เร็วสิคะ
แป๊บนึง บุย
อ้าว ไหนเร็วยังไงลูก
เราต้องคนแป๊บนึงนะ
ต้องต้องทำอะไรลูก ต้องกดอะไร
คนก่อน คนก่อนค่ะ
เสร็จแล้วอันเนี้ย
นี่เดี๋ยวแล้วก็หลังเอาไปจุ่มจากอันนี้ ก็คน
นี่น้องน้องข้าวหอมชื่นใจเขาไม่ยอมลาเพื่อนๆนะครับ เร็วลาเพื่อนๆก่อนลูก อ้าวกินขนมโชว์อีก อือหือ
อร่อย อืม เนี่ยยังขนมอยู่กินนะคะ
อือหือ ถ้าเกิดจะติดตามน้องข้าวหอมต้องกดอะไรบ้างคะ
กด subscribe และ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งลากันนะคะ
<laughs> อย่าเพิ่งลาเหรอคะ
ค่ะ
ลาได้แล้วค่ะ
ยัง
มันนานไปแล้วค่ะ เออ
เทนมนะ
อืมไม่เทแล้วค่ะ เอา bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว bye bye ข้าวหอม เร็วลูก
ก็
bye bye ก่อนเร็ว
ใส่อะไรต่อ
ไม่ใส่แล้วมันใช้ไม่ได้แล้ว
ทำไม
ไปแล้วค่ะ bye bye
จะผสมอาหารมันกินได้ไหม
กินได้ค่ะ
อยากกินไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม
กินเปล่าๆไม่ได้ค่ะ
ทำไม
ไม่ได้ค่ะ
กินกับอันนี้ไง
ไม่ได้ค่ะ